Time to play the game. Time to play the game!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KimmY Game Review นะครับพบกับผมนะครับ
อิอิอิ
KimmYKuNG นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นเทปที่ร่วมมือกับรายการ KimmY TV อีกแล้วนะครับ กับการสัมภาษณ์คนที่แคสเกมเท่าที่จะสัมภาษณ์ได้นะครับ และนะครับ
เย้เย้
นะฮะซึ่งวันนี้นะครับ guest รับเชิญของเราในวันนี้นะฮะก็ฟังจากเสียงแวบๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คงจะได้ยินแล้วฮะถ้าใครได้ดูนะครับสำหรับเทปคราวที่แล้วนะครับ เคียวนะครับเคียวเกี๊ยวกุ้งของเรานะครับ ก็ได้ ถูกสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของ4S
ปอตะเกเฮดนะคะ
Head เกรียนเหมือนกันนะครับ 4S Great Head นะครับ ไปติดตามชมกันได้ครับอ้าวแนะนำตัวเลย
กูจะเป็นขาเคน <laughs> โอเค KFC-GamerTV นะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณ KFC นะครับ
<laughs> เย้เย้
ก็
ครับ
วันนี้นะครับเราจะมา สัมภาษณ์กันนะครับ รวมไปถึงกับการ ดวลเกมกันในระบบ CGM Fighting ท้าชนคนแคสเกมนั่นเองนะครับเอาละครับ
ฮันนะ
เราจะมาดวลกันในเกมที่มีชื่อว่า Toy Wars Online นะครับ
Toy Wars
โอเคนะฮะ
yeah
ก็ เนื่องจากว่าผมบอกไว้กันนะฮะตามตรงว่าผมมือใหม่มากนะครับ
เพิ่งเล่น
คุณดูจากเลเวลสิครับ ดูจากเลเวลที่เห็นนะฮะ
เพิ่งเวล2เมื่อกี้เองอ่ะ
12 กับ2นะฮะ คุณดูเลยฮะว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ เราจะเล่นกันในโหมด Scrimmage นะครับ กติกาไม่มีอะไรมากครับ ใคร ตายหรือแพ้ก่อน คนนั้นก็คือแพ้ไปนะครับ
คือตายไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเลือดทีมมันจะมีฝั่งละแสนนะฮะถ้าเลือดทีมใครเหลือน้อยที่สุดก็คนนั้นแพ้ไปนะครับผม
นะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย
เย้เย้ อันนี้นะครับเรากำจัดให้ใช้เอ้ยจำกัดให้ใช้แค่บาซูก้าเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห โหดมากครับ
อ๋อมาเลยไอ้หนู
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห โดนทุกช็อตเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย้เย้
ใจเย็น โอ้โห หลบได้ด้วย
โอ้โหเย้เย้
เอ๊ะทำไมผมโดนอย่างเดียวเลย เอ้ย อะไรกันน่ะ
นี่โอ้เชิดเชิดเชิด
นี่ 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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเปลี่ยนกระสุนช้าชิบหายเลย
โอ้กูจะเป็นขาเคนเฮ้ยขาเคน
โอ้
ขาเคนเอายิงเข้าตัวเองอ๋อ
ผมมันครับ บอกแล้วขาเคนมาเรียกกระสิกผม
โอ้นะครับ โอเคฮะ งั้นไปเรียกลุงพีมาดีกว่า อ่ะมาลุงพีมา
ครับผมลุงพีอะไรนะไม่ใช่ดิอะไรนะ
อ๋อสวัสดีครับ
พบกับผมได้ในวันที่ <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่วะ
สวัสดี สวัสดีวันที่วันศุกร์ที่ช่างแม่งเถอะสวัสดีวันศุกร์ที่19ผมเลยมาแล้ว นะครับพบกับผมนะครับลุงพีนะครับอัลเคิร์ดพาวพักวัชแนลนะครับเอ้าลุงพีวันนี้มาเล่นอะไรกันอ๋อวันนี้นะก็จะมา cast เกมกับ
โอ้
หลานไก่นะ เขาจะ
เจ็บเจ็บ
โดนสัมภาษณ์ในรายการ KimmY TV นะ ก็ต้องมาเจอกันนะเอาละ
ลุงพีมา
ได้เวลาละก็ โดนตายรอบสองแล้วนะเนี่ยโอ้ย
ตาย
แน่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 ด้วยนะฮะเกมนี้ค่อนข้างติดเรทนะฮะเห็นเกงในบ่อยเหลือเกิน
กำ
นะครับ
โอ้คุณก็อย่าไปดูสิโอ้ยเขาทำมาน่ารัก เอาลองกองไว้สัตว์
ลองกองไม่สัตว์ distortion เป็นอะไรวะทำไมวะ get something with Tom หน่อยกังน้ำสายมวบมวบมวบ
วบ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 เอาลองกองไว้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไป
เจ็บ
ไป ไป
โอ้เจ็บนี้มันเจ็บจุงเบย อะเฮือ
เอ้ยเป็นไง ไม่ได้แดกผมหรอกครับนะฮะ
โอ้แต่ว่าปืนนี้ไม่ทันใจผมนะ แย่เรียกปืนครับผม
ก่อนอื่นผมต้องพูดถึงที่ล้อเลียนไปขอโทษนะครับ <laughs> นะฮะโอเคนะฮะเราเล่นไปเราก็ต้องมาสัมภาษณ์กันนะครับ ในสมรภูมิที่กำลังสู้รบกันอยู่อย่างนี้ยังมีสัมภาษณ์กันอีกให้ตายเถอะรายการนี้ เริ่มแคสเกมครั้งแรกนี่เมื่อไหร่ฮะพอจำได้ไหมฮะ
ประมาณ5 เดือนครึ่งนะฮะที่ผ่านมานี่เองครับผม
อืม
เย่แต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะ
อุ้นถือว่า
คือแบบถ้าเอา channel นี้นะคือ5 เดือนที่แล้วแต่ถ้าแบบ channel เก่าที่แบบว่าแทบจะไร้ตัวไร้ตัวตนต้องว่าไร้ตัวตนเลยดีกว่า ประมาณ7 เดือนอ่ะ
เออ
ประมาณนั้นแหละฮะ
ก็ถือว่านานอยู่นะเอ้ยถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับในระยะเวลาไม่ถึงปีแต่ว่า
โอ๊ย
ก็สามารถที่จะแบบว่าแคสเกมแล้วก็มีผู้คนดูแบบเยอะแยะมากนะครับ แล้วก็ฆ่าแล้วก็เพิ่งฆ่าผมไปเมื่อกี้เกมแรกนี่พอจำได้ไหมฮะว่าแคสเกมอะไร
จริงเหรอเนี่ย The House นั่นเอง
อ๋อ
ภาค2ด้วย
The House 2 นะครับเกม
เย่
Interactive ของคนไทยนะครับ
ใช่ ต้องภูมิใจนะคนไทยทำเลยนะเนี่ย เอ้ยเจ็บ ลองกองไม่เสร็จ
ลองกองลองกองลองกองอะไรเราลองกองอะไรมวบมวบมวบ
ลองกองไม่เสร็จ เอาไหมไอ้หนู เออ
โอ้โหอีก200 <laughs> อีก200นะครับ
โยมโมโหนิดนึง
นะฮะ แล้วตอนแรกที่เริ่มแคสเกมนี่เริ่มเพราะอะไรครับ
โอ้ยก็ไปดูโอ้ ก็ <laughs> กำลังคิดเลยก็อันแรกนะฮะก็ไปดูchannel
<laughs>
ของคุณออยเขาถูกใจดีตอนแรกก็ดูเฉยๆไม่คิดจะทำหรอก
คุณออย นะครับ
พอหลังไปพอดูเนี่ยเอ้ยมันไม่ได้มีพี่ออยเท่านั้นที่ทำเฉพาะคนไทยนะ
ครับ
เราดูยุคของเขาใน Faker Game อ่ะยุคแรกๆเลย
ครับผม
ด้วยอย่าง Faker Game Review อย่างเงี้ย
นะฮะ
ตอนนี้ เลย
Faker Game Review นะฮะ แต่ก่อนจะเป็นอย่างนั้นอยู่เลย
ใช่ก็เห็นว่าพอคนเริ่ม cast แบบเฮ้ยอยากลองดูมั่งว่ะก็นะตามกระแสไง
ครับ
แรกๆก็ทำ channel ไอ้เหี้ยชื่อโคตรเชยเลยชื่อ channel ไอ้เหี้ย GPS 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 TV
อะไรนะชื่อ channel อะไรนะฮะ
GPS อะไอเหมือนกับอะไรวะเดี๋ยว
อ๋อเหมือนที่แบบว่าติดตามรถอะนะ
ไอ้ที่ว่าอะไรแบบเราหลงทาง
GPS
ใช่อันนั้นแหละ ไอ้มันชื่อไม่ใช่หรอกจริงๆอ่ะชื่อที่มาของชื่อคือไอ้นี่ไงเรื่องอะไรนะให้เรียกเขาว่าอีกาชื่อแก๊งของพระเอกอ่ะแค่ครั้งแรกนี่จะเป็นCounter
อ๋อ แก๊ง GPS
Extreme ใช่แล้วแต่ว่าคนก็ไม่มีเลยก็ทำได้มาสักเดือนนึงอ่ะไม่มีอะไรพัฒนาก็เลยเลิกแล้วกลับมาดู channel เหมือนเดิม
อ๋อครับ
ทำไปทำมาเนี่ยมึงกลับยังไงอ่ะพี่ออยแกโดนแฮ็กอยากทำบ้างไง
ครับ อืมครับ
อ่ะฮะโหอะไรนักหนาวะเนี่ย
เอ้ยอะไรแล้ว ก็ตอบไปสิ
ก็พอเห็นแกโดนแฮ็กเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็แบบอยากเป็นคนทำมากกว่าคนดูบ้างละก็ครั้งนี้แบบจะไม่ได้ตามกระแสเท่าไหร่ว่าเริ่มจริงจังละอย่าไอ้นุ่มตาย
อ๋อ โอ้โห
ก็ไปไอ้ไปเที่ยวห้างหิว
เอาไปกิน KFC จริงเหรอฮะนี่ที่มาของชื่อนี่มาจากร้าน
ใช่ จริงๆก็
KFC จริงเหรอเนี่ย
ใช่จริงๆเลยจริงๆไม่ได้พูดเล่นเลยเอา
โอ้ตายแล้ว ผู้พายเซนเดอร์คงปลื้มน่าดูนะฮะ <coughs> โอ้ย
ขนาดนั้นเลย
อะไรโลกเออ
ก็ คิดไปคิดมาก็ตรงกับตัวเองพอดีด้วย จัดไปเลยฮะ แล้วก็การทำขำๆนะไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่ว่าตอนแรกก็ทำตอนแรกคิดว่า ตอนแรกก็ทำรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเริ่มตามกระแสจริงๆแล้วก็เลยลองตั้งเป้าหมายดูดีกว่า เลยเป้าหมายแรกเนี่ยคือเรามาเพราะเขาเราทำเพราะเขาแล้วก็แบบเอาให้เป้าหมายเกี่ยวกับเขาหน่อยดีกว่าแล้วเขาก็ตอนนั้นพอบังเอิญพอดีเลยเขาสร้าง channel ใหม่ แต่ว่าเขาสร้าง channel ใหม่ก่อนที่ว่าผมจะลงคลิปนะ
ครับ แล้วคุณชื่อไก่จริงไหมฮะ
ก็ แล้ว ผมจะตั้งเคสทีทำไมนะครับ
<laughs> ผมไม่รู้นี่ฮะ นึกว่าคุณแบบตั้งชื่อปุ๊บแล้วคุณก็เปลี่ยนชื่อตัวเองว่าไก่ด้วย
ตามที่คนเขาเรียกอะไรครับ
อ๋อ ตามชื่อ KFC นะฮะ
นั่นแหละ ไม่ไหวแล้วผมต้องตามฆ่าคนแล้ว พอชื่อ KFC ผมตั้งชื่อ channel ได้แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปอะไรนะ
โอ้ ไอ้ยะ
ก็อีเชี่ย
ครับ
ลืมแล้ว
นะฮะ
ผมรู้สึกว่าผมเล่นไปอธิบายไปยากแล้วผมต้องหาที่แอบก่อน
มาแอบไปแล้วก็ต่อไป
โอเคตั้ง channel เสร็จปั๊บ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าตอนนั้นผมกด sub คนคนหนึ่งไว้ด้วยคุณรู้จักนี้ป่ะแกรี่เกมแคชเชอร์
อืม
เขาเป็นเด็กที่ชอบ cast เกมหลอนๆอ่ะ
อ๋อครับ
เขามีคลิปหนึ่งเขาเป็นนัก cast เกมในตำนานแล้วจะบอกให้
อืมครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเด็กคนเดียวที่ว่า cast เกมแล้วที่ผมเห็นว่ารุ่งที่สุด เขามี sub ตอนนี้ปัจจุบันถึง 4,000 เขา 4,000 มาตั้งนานแล้วว่าเขาได้ปิด
โอ้
channel ตัวเองไปแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันเดินผ่านเขาเหมือนกับเขาเหนื่อยอ่ะเขาทำมาเยอะแล้วนะ
เขาทำไมอะครับ
ใครที่ว่ามีความสามารถในการพากย์เสียงก็ลองมาคุยดูอะไรเงี้ยแล้วเขา ก็แบบให้ PM ไปหาทาง YouTube
ครับเอ้ย
กูก็ได้
แล้วก็ได้อะไร
โอ๊ย
ได้อะไร
ได้สกายเข้ามาครับ
เออได้สกายมาแล้วยังไงต่อเอ้ย
สกาย สกายเข้ามาแล้วก็ได้คุยกับเขาครับเพียงแค่
เอ้ย คุย คุยยังไงคุยเรื่องอะไร
ครึ่งชั่วโมงครับ
เอ้ย
ก็คุยเรื่องแถลงการของเขาครับแนะนำตัวได้แป๊บเดียวครับ
เอ้ย โอ้ยตายคู่ปะโถเอ้ย
ก็แนะนำตัวกันได้แค่แป๊บเดียวครับก็สนิทกันเลยมาสักครึ่งชั่วโมงสนิทกันแล้วก็เขาพาไป
ครับผม อืม
TeamSpeak ของเขาอะฮะก็คุยไปคุยมาคุยไปคุยมามีรุ่นคือเขาจะมีทีมงานของเขาชื่อว่า
คุยไปคุยมา
ZOZ Studio ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็พาให้ผมไปรู้จักกับน้องชายเขาคนหนึ่งชื่อว่าแฮร์รี่ตอนนี้รู้สึกว่าชื่ออะไรจิลวูเฟนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คุยไปคุยมา
เออ คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาแล้วยังไงต่อ
เขาก็พาให้ผมไปหาไม่ใช่พาผมไปหาเนี่ยคือตอนนั้นรู้สึกว่าทาง แรมย่าหรือเปล่าหรือว่า EMP
เล็มหญ้าครับเล็มหญ้าครับแลมหญ้าเนี่ยมัน
รู้
ไม่ใช่ละเล็มหญ้าครับแล้วชื่อเล็มหญ้า
แรมย่า เขาต้องการแบบเสียงพากย์ของดากอนเนสอะ
อ๋อครับอ๋อใช่ฮะแต่ก่อนคุณก็ทำรายการเกี่ยวกับของดากอนเนสอยู่ฮะ
อีฟแล้ว อีฟเขาก็ต้องการคนสอน ไม่ใช่สอนดิแบบ แนะนำว่าจะพากย์เสียงยังไงให้มัน
อีฟอูบัวเหรอครับ อ๋อ
ใช่แล้วครับอีฟยูโบอาครับผมแฮร์รี่เขาพาให้ผมไปรู้จักก็โอ้โห ก็รู้จักเอาชิบหายแล้ว
ก็รู้จักกันนะครับ
ก็รู้จักกันได้แป๊บเดียว ผมก็ค่อนข้างแบบคุยกับเขาได้เข้าเขาได้นะฮะ ตามนั้นเลยดักทำไมลงไป <laughs> ก็พอสนิทกันสนิทไปสนิทมาอีก
ครับ
เขาก็พาให้ผม
ครับผม
เขาสอนเขา
ครับ ทดสอบอะไรครับทดสอบอะไร
พาผมไป เขาพาผมไปคุยกับคุณโต
เบ ก้าเอาไม่ใช่คนละคนรอเบเกอร์
เบรก ตอนนั้นก็ยังไม่มีคลิปอยู่นะ
ก็ยังปิด channel อยู่เหรอฮะ
ตอนนั้นยังไม่มี channel เอ้ยมี channel แล้วคือสร้างชื่อเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีคลิป
อ๋อ
นะฮะได้คุยกับพี่ออยโหดีใจมากตอนนั้นอ่ะคือแค่ได้คุยใน Skype เฉยๆนะ
ครับผม
ก็เหมือนกับตอนนั้นเขาไปพูดดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้คุยพอได้คุยเสร็จปั๊บเขาก็บอกเอ้ยแม่งคุยถูกคอดีว่ะadd friend ดิ add friend อะไรเงี้ย add friend ใน Skype เขาเป็นเกียรติ
Add friend ใน Skype add friend ใน Skype add friend แล้วยังไง ทำไมมันไม่โดน
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ ทำคลิปสักทีแต่ว่า intro ยังไม่มี
เอ้ย เอ้ย
ผมก็เลยให้เอฟยูบอาสอนให้แต่ตอนนั้นก็อ้าวก็ตาย
เออ ก็ตายนะ
นั่นก็นั่นแหละ
เอาปะโถ
พอเอเขาก็สอนทำ intro
โอ้ยโชว์ควายจริง
พอเอเขาสอนทำเสร็จปั๊บผมก็ได้เริ่มทำคลิปเลยครับก็ความฝันของผมนั้นมีอยู่สองเป้าหมายคือ
ครับ
หมายแรกคือทำคลิปแล้วให้พี่
รอเบ
ออยเปิดกระสุนด้วย
ก้าไม่ใช่คนละคนรอเบเกอร์
พี่ เบเกอร์เขามากดไลค์ผมคอมเมนต์คลิปผมนั่นคือความฝันแรก
อ่า อือหืออือหือความฝันแรกเลยความฝันแรกเดี๋ยวกูเป็นกล่องแล้วนั่นเรียบร้อย
ส่วน ที่ ได้ คือความฝันที่สองนี่คือได้ cast เกมกับเขาเขาก็ได้ cast เกมกับเขาจริงๆเลยคลิปไอเนี่ยลอยเบเกอร์ปะทะ KFC Gamer ครับคลิปเคาน์เตอร์ครับผมดีใจมากแบบโอ้โหยิ้มบานเลย
อ๋อครับ
จริง
ก็ถือว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งของ นักแคสเกมคนหนึ่งนะครับ
ใช่จากนั้นผมกำลังใจ
ครับผม
คลิปมาตลอดเลยเรามาตีกัน
ตีสิตีไปตีไปมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เรามาตีกัน
โอ้โห
ไม่เอาแล้วคุณเกรียนเอ้ย
เอาสิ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 
นะครับ
สปิริตอะตายคู่เป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ย
ไหนล่ะ นี่เจ๋งบัลละเจ๋งบัลละ
ให้ตายเถอะ นะฮะ
เออ
นะฮะแล้ว จริงๆเทปที่แล้วก็ถามคุณเคียวไปแล้วครับว่ามารวมตัวกับได้อย่างไรนะครับแต่ต้องถามก่อนครับว่าในเรื่องของการมารวมตัวกันเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเรื่องของชื่อเสียงอะไรอย่างนี้เยอะเลยนะครับ
โอสเกนเฮดได้อย่างไร
แล้วก็
มันทำไมนะ
หมดเวลา หมดเวลาครับ
เสียงมันดังครับผมไม่เป็นไรนอกล็อบบี้ได้อยู่
ครับโอ้โห ให้50นะฮะ โอ้ยที่ผมแพ้คนมา2ครั้งแล้วนะครับเนี่ย แย่จังเลยนะครับมองในเรื่องของเรียกว่าการแคสเกมในอนาคตนะครับไม่ว่าจะทั้ง 4S นะครับที่ร่วมกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงการแคสเกมใน channel ของคุณไก่เองนะครับ จะเห็นเป็นยังไงฮะ
ยังไงอะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมยามว่างก็ได้นะผมคิดว่าอย่างนี้ก็คือมันเอาไว้ฆ่าเวลาได้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะสร้างมันออกมาให้มันดีต่อสายตาในสังคมหรือเปล่าอย่างเช่นคุณทำคลิปออกมาคุณทำมาถึงมีคำหยาบแต่มันสนุกแบบไม่ได้หยาบพร่ำเพรื่อผมคิดว่ามันเป็นสื่อบันเทิงอีกอย่างหนึงที่ดีแต่ว่าการแค่เกมเนี่ยมันมีจุดอ่อน ก็คือตรงที่ว่า เด็กหรือผู้ใหญ่ทำก็ได้ แต่ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยทำกันแต่ก็มีนะฮะ ได้อย่างคุณเนี้ยก็โตแล้วนะเท่าที่ผมสืบมา
ครับ
อ่าแล้วก็แต่ที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือเด็ก
อืม
ใช่คือเด็กทำเยอะมากแล้วก็ใช้คำหยาบที่แบบว่าในทางที่ผิด คือใช้พร่ำเพรื่อฮะผมก็เลยคิดว่าในอนาคตมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่แล้วแต่คนจะมอง ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็เหมือนรู้สึกว่าสังคม cast เกมเนี่ยเริ่มมีแบบอย่างออกมาแล้วว่าการ cast ที่ดีมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือมองมองแวบเดียวก็รู้อะฮะ
ครับ
ใช่
โอ้โหดูรายการในสำหรับเทปนี้ที่ดูจริงจังไปเยอะเลยนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ยังเกรียนกันอยู่เลย นะครับดูจริงจังไปแล้ว
ไม่ก็ ผมก็ตามความรู้สึกครับที่ผมเจอ
ครับผม โอเคครับก็สุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึง รายการ KimmY TV บ้างครับที่ครบรอบ3ปีแล้ว
โอ้
3ปีแล้วครับไม่งั้นจะทำคลิปสัมภาษณ์แล้วครับ
โห 3 ปีแล้วเนี่ย สุดยอดมากๆครับโอ้ขอให้ รายการนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรือง
โอ้ขอบคุณครับ
ด้วยหัวใจทั้งหม่ดที่มี
พี <laughs> นะครับ ก็
ผมคิดว่า มาสัมภาษณ์เล่นไปนี่ก็ยังดีกว่าก็แบบมันก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ดีไปอีกแบบนึงนะคือแบบไม่ได้แบบเฉยๆไงคือมือก็ขยับแต่บอกตรงๆเลย
ครับ คิดไปเล่นไปคำนวณไปเดียนกันไปนะครับ
<laughs> ไม่ทัน โอ้ สมองเล่นไม่ทัน
นะฮะ นะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
โอ้โหสนุกมาก
KFC-GamerTV มากนะครับที่มาร่วมเล่นเกมนะครับ Toy Wars นะครับแล้วก็ในระบบ CGM Fighting นะครับแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กันด้วยในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จากคาเคนขอบคุณครับ
นะครับอ๋อนี่ลุงพีโอ้ไม่ใช่อย่าไปเล่นครับ วันนี้นะครับผม KimmYKuNG นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วครับกับรายการ Kimmy Game Review และ CGM Fighting นะครับเราจะมาดูว่าในเทปต่อไปนั้นใครจะถูกสัมภาษณ์กันนะครับต้องติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย